สวัสดีวัยรุ่นไรเดอร์ทุกค่ายนะครับผมก็วันนี้มีข่าวไรเดอร์หลากหลายค่ายมากมายนะครับตอนนี้ตัวผมก็เปลี่ยนมาวิ่ง 3 แอปพลิเคชันแล้วนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เดี๋ยวมาคุยกันว่ามีข่าวอะไรใหม่ๆสำหรับสัปดาห์นี้ด้วยนะไม่ใช่หรอกอยากแย่งยอดวิวนี่แหละคือเหตุผลหลักที่กูมาทำเริ่มมาด้วยค่ายแรกนะค่ายประจำที่วิ่งประจำนะครับแล้วก็อาจจะมีนอกใจไปบ้างนะครับแต่ก็กลับมาแล้วนะ LINE MAN นั่นเองโอเคตอนนี้นะครับ LINE MAN มีอีเวนต์นะครับแมนสคสนะครับเสิร์ฟความสุขนั่นเองก็เป็นมหกรรมนะครับเสิร์ฟความพบกับของขวัญสุดพิเศษนะครับกว่า 3 ล้านบาทนะครับซึ่งเป็นช่วงใหม่พอดีนะครับใครที่ไม่ได้กลับบ้านหรือว่าไปไหนมาไหนนะครับก็ลองวิ่งงานเพื่อลุ้นรับของรางวัลจากกิจกรรมนี้กันนะครับก็อีเวนต์นี้นะครับก็จะแบ่งเป็น 4-5 รางวัลใหญ่ๆนะเดี๋ยวเรามาดูวันกันคร่าวๆนะหนึ่งนะครับเป็นรถจักรยานยนต์ Honda Wave 125i นะครับตัวนี้นะปิ้งแบ่งออกเป็นนะครับ6ภาคนะก็คือภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือภาคตะวันตกภาคใต้ครับแบ่งออกเป็น6ภาคนะภาคละ1คันนะครับยังไงรายละเอียดจังหวัดของเพื่อนก็ลองเข้าไปดูนะครับซึ่งรางวัลนี้นะครับกติกาการเข้าร่วมก็คือเป็นการขี่รถนะครับรับส่งออเดอร์นะได้ระยะทางไกลที่สุดนะครับก็ระยะทางไกลที่สุดลอง test ดูกันนะเพื่อนๆใครที่ขี่รถแบบว่าบ้าพลังหน่อยนะก็ วิ่งวันหนึ่ง20-30 ตัวผมว่าก็น่าจะได้นะวันที่2นะครับทองรูปพรรณนะถึงสลึงนะครับจำนวน20เส้นนะ3ครับคูปองน้ำมันของ PT 50 บาทนะรางวัลนี้ได้ทั้งหมดรวม100คูปองนะก็4นะครับทิปคูณ2นะครับไม่ว่าคุณจะได้ทิปจากลูกค้ามากเท่าไหร่นะครับ10 20 30 บาท LINE MAN ก็จะให้อีกเท่าหนึ่งนะครับก็เป็นทิปคูณ2 double tip นั่นเองได้จากลูกค้าเท่าไหร่ LINE MAN ก็ให้คืนเท่านั้นนะครับก็เป็น2เท่านะครับก็มีข้อจำกัดนะครับก็คือสูงสุด100 บาทต่อ1คนนะครับจำกัดที่ 100,000 บาทต่อ1วันนะครับตามระยะเวลาที่กำหนดนั่นเองระยะเวลานะครับตั้งแต่วันที่25 จนถึง3 มกราคมนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้ไปไหนมาไหนก็ตั้งใจวิ่งงานให้แบบว่าลุ้นรับรางวัลกันนะเรียกว่าอะไรดึงดูดใจให้ทำงานนะครับไรเดอร์นะครับวิ่งงานจนได้รับรางวัลมากกว่า1อย่างนะครับก็คือมีเกณฑ์วิ่งงานจนได้รางวัล2อย่างนะเขาจะนับรางวัลที่มีมูลค่าสูงที่สุดนะครับแล้วก็มีกฎเกณฑ์ในการเข้าร่วมกิจกรรมนี้นะครับก็คือต้องเป็นไรเดอร์นะครับที่มีเรตติ้ง 4.50 ขึ้นไปนะครับเห็นไหมครับอันเนี้ยเรตติ้งก็จะมีผลแค่การเข้าร่วมกิจกรรมนะไม่มีผลในการระงับสัญญาณหรืออะไรนะครับตอนนี้มีผลแค่การเข้าร่วมกิจกรรมนะเพื่อนๆก็อย่าไปกังวลมากนะครับว่าเรตติ้งมันลดเหลือเท่านู้นเท่านี้กิจกรรมนี้นะครับจะประกาศผลวันที่ 14 มกราคมนะครับข่าวต่อไปนะครับเป็นของค่ายโรบินฮูดนะ SCB Robinhood นะครับ ก็เป็นการแจ้งปิดการให้บริการชั่วคราวนะครับสำหรับ Robinhood Rider Shop นะเป็นการปิดร้านค้าเพื่อปรับปรุงอัปเดตระบบสต็อกนะครับตั้งแต่วันที่ 21 ธันวานะครับจนถึงวันที่ 1 มกรานะซึ่งส่งผลทำให้นะเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆน้องๆเนี่ยไม่สามารถสั่งซื้อเสื้อและก็กล่องของค่ายนี้ได้แล้วนะตัวผมเองก็ยังไม่มีเสื้อ Robinhood เลยนะครับเพราะว่าสั่งไม่ทันจริงๆอ่ะ พอเรารู้ข่าวใช่ไหมว่าเขาจะเปิดขายปุ๊บพอเราเข้าไปสั่งปุ๊บมันก็หมดแล้วนะครับมันเป็นความไวเป็นของปีศาจจริงๆนะสั่งเสื้อเนี่ยยากกว่ากดงานเนี่ย ถ้าใครใจดีไงก็ ขอเสื้อให้ผมตัวหนึ่งนะครับไซส์ 3XL นะได้โปรดสั่งไม่ทันจริงนะครับข่าวที่ 2 ของ Robinhood นะครับก็เป็นการเปิดให้บริการนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่อยู่ในโซนชลบุรีนะครับแล้วก็เชียงใหม่นะก็ฝากติดตามข่าวสารหรือเข้าไปอ่านได้ที่Robinhood Official นะครับหรือว่า Line Robinhood Official นะปิงอันนี้ได้เลยนะครับกดคลิกได้เลยนะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ให้นะครับผมก็มีนะครับการ <laughs> แจกนะครับกิฟติดผมเขากวางแบบนี้นะ ก็เห็นเพื่อนๆติดแล้วบางคนก็ใส่เสื้อซันตาคลอสนะครับแล้วก็มีสกสนะครับเขากวางกับสกสนี้นะครับก็สามารถขอได้ที่โซนลีดของท่านนะครับไม่ว่าจะอยู่โซนไหนนะทุกคนก็ลองเข้าไปที่กลุ่ม LINE ของโซนลีด Robinhood นะครับก็จะมีกลุ่ม LINE ต่างๆนะการเข้าร่วมกลุ่ม LINE เนี่ยเวลาจะเข้าไปสมัครก็พิมพ์รหัสของไรเดอร์นะครับอย่างเช่น RR12345 ก็ตามด้วยชื่อนะชื่อจริงถ้าเป็นชื่อเล่นหรือชื่ออะไรเขาจะไม่รับนะครับให้ใส่เลขคนขับนำหน้าแล้วก็ชื่อจริงตามหลังทุกครั้งที่การกรอกนะครับก็เขาก็จะสามารถรับเราเข้ากลุ่มนะใครที่ใส่ชื่อเล่นแล้วไปเขาก็จะไม่รับเรานะครับเพราะฉะนั้นก็ตามนี้แล้วกันสำหรับใครที่งงๆว่าทำไมเขาถึงไม่รับเข้ากลุ่มนะครับข่าวสุดท้ายนะครับเป็นของค่ายที่ผมเพิ่งจะเริ่มวิ่งนะก็ ค่อนข้างที่จะโอเคเลยครับเป็นการวิ่งเสริมเข้าไปนะสำหรับแอปพลิเคชัน Shopeefood นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ Shopeefood เนี่ยเปิดให้สมัครนะครับสำหรับไรเดอร์และให้บริการสำหรับพื้นที่ชลบุรีแล้วก็จังหวัดระยองนะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ก็เพียงแค่ซื้อเสื้อนะครับ160 บาทเนี่ยก็สามารถวิ่งงานได้เลยนะครับแล้วก็วิ่งงานครบตามจำนวนที่เขากำหนดเนี่ยเขาก็จะแจกกล่องฟรีให้นะครับซึ่ง ตัวผมแม่งซื้อกล่องซื้อเสื้อเลยเรียบร้อยโหซวยเลยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็สุดท้ายนี้ก็ค่าย Shopee หลังจากที่เปิดชลบุรีไปแล้วนะครับมันก็มีประกาศเปิดพื้นที่เจียงใหม่นะคะเจ้าเจียงใหม่นะเจ้าใครที่อยู่พื้นที่เชียงใหม่ก็ลองสมัครดูนะครับ Shopee ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะการยิงงานเลยเหมือน Grab นะก็มันอยู่ที่ดวงเลยแอปแบบเนี้ยวันนั้นถ้าเราดวงไม่ดีเราก็จะไม่ได้ออเดอร์วันนั้นวันไหนถ้าเราดวงดีก็จะได้ออเดอร์ปังๆเหมือนผมนะครับบางวันก็ดีบางวันก็ไม่ดีก็แล้วแต่นะลองเข้าไปสมัครเพจนะครับแล้วก็สมัครตามที่เขาเขียนไว้ได้เลยนะเดี๋ยวคลิปสมัครจะทำกำลังตัดอยู่นะครับกำลังทำในคลิปหน้านะ Rider News สัปดาห์นี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังอ่านเรื่องดราม่าหนึ่งนะครับในกลุ่ม Robinhood นะ เรื่องบังนะเรื่องบังใช้คาถาแต่ว่าโชว์ยอดนะกำลัง รวบรวมข้อมูลอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันอะไรวันนี้ ใช้คาถาแต่ว่าโชว์ยอดทำไมนะไม่เข้าใจ เฮ้ย โอเคครับเจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันครับ สวัสดีครับผม